สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เคยสังเกตไหมครับ ทำไมผู้หญิงบางคน แม้ไม่สวยมาก แต่กลับดูดีมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้าม แถมยังมีแฟนหล่อ ชนิดที่คุณก็ยังหาไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด ทริค สร้างแรงดึงดูด ให้ผู้ชายหน้าไหนก็อยากจีบ นำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน หากอยากเป็นสาวมีเสน่ห์ ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง มั่นใจในตัวเองสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของทัศนคติ เริ่มจากการมองตัวเองในแง่ดี อย่าดูถูกตัวเอง ยอมรับในความไม่เพอร์เฟกต์นั้น แล้วมองหาจุดเด่น กลบจุดด้อย แล้วคุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ที่จะเป็นตัวของตัวเอง ความมั่นใจนี้เองจะเป็นอีกสิ่งที่จะทำให้คุณดูเป็นคนที่น่าเข้าหามากขึ้นครับ ข้อที่สอง มีความสุขจากข้างในพยายามมองโลกในแง่ดี แม้ว่ากำลังจะเผชิญอยู่กับปัญหา ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางออก อย่างมีสติ ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกเรื่อง ทุกคำพูด ของคนอื่นมาคิด ให้หนักสมอง ปล่อยวางบ้าง อย่าเอาแต่อมทุกข์ เมื่อคุณมีความสุขจากข้างในจริงๆ คุณจะเป็นผู้หญิงที่ยิ้มสวยที่สุด ดูอารมณ์ดี ใครๆก็อยากจะทำความรู้จักครับ ข้อที่สาม อย่ามองคนแค่เปลือกผู้ชายที่เหมาะสมกับคุณอาจจะไม่ใช่คนที่หล่อ รวย หรือมีการศึกษาที่ดีที่สุด การตั้งสเปคไว้สูง มองคนแค่เปลือกนอก อาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักกับคนดีๆ ไปหลายคน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ อย่างน้อยคุณก็ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับ ข้อที่สี่ ฟังมากกว่าพูดฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี อย่าทำตัวเป็นคนน้ำเต็มแก้ว หรือเอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง จนทำให้ไม่มีใครอยากพูด หรือบอกอะไรกับคุณ ผู้หญิงขี้อวด ขี้นินทา เป็นนิสัยที่คุณผู้ชายไม่ชอบเป็นที่สุด อะไรที่ไม่ควรพูด ก็เงียบไว้จะดีกว่า ลองดูแล้วคุณจะรู้ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจที่คุณไม่เคยรู้อยู่อีกมากมายครับ ข้อที่ห้า ดูแลตัวเองหากอยากมีคนมารัก คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองครับ การออกกำลังกาย ใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมบ้าง ไม่ได้แปลว่าคุณห่วงสวย แต่หมายความว่าคุณเป็นคนที่รู้จักดูแลตัวเอง และพร้อมที่จะดูแลคนอื่นอีกด้วยครับ ข้อที่หก สนใจสิ่งรอบตัว เงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ หรืออะไรเดิมๆที่คุณทำอยู่ ออกจากมุมปลอดภัยของตัวเอง ลองออกไปที่ใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ สนใจโลก สนใจสิ่งรอบตัวบ้าง นอกจากจะได้ประสบการณ์แล้ว อาจทำให้คุณได้เจอใครบางคนที่ดีครับ ข้อที่เจ็ด อย่าห่วงสวย เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคนไม่สวยก็คือ ความไม่ห่วงสวย สบายสบาย ทำตัวชิลๆ ดูแลตัวเองได้ ผู้หญิงแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ผู้ชายหลงรักกันจนหัวปักหัวปั๊มกันมานักต่อนักแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด ทริค สร้างแรงดึงดูดให้ผู้ชายหน้าไหนก็อยากจีบจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา อยากให้คุณสาวๆลองนำไปใช้ไปปฏิบัติกันดูครับ รับรองเลยครับว่าคุณจะมีหนุ่มๆเดินเรียงหน้าเข้ามาจีบคุณมากมายอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ